และจ้องมองใบหน้าคมเข้มของชายหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าเขา แล้วตอนนั้นเขาก็ยื่นมือออกไป พร้อมกับเอ่ยคำทักทายเป็นภาษาอังกฤษ สวัสดี เจ้าหน้าที่พิเศษ เดเมียน คำทักทายอย่างระมัดระวังของหนุ่มใหญ่ เรียกให้ชายหนุ่มรุ่นน้องยื่นมือออกมากระชับมือกับเขา สวัสดีครับ รุ่นพี่ เจ้าหน้าที่พิเศษ No ผมไม่ได้ทำงานให้ ซี ไอ เอ แล้ว เดลตอบยิ้มยิ้ม แต่คุณก็ยังทำงานลับๆให้พ่อผม และการเป็นที่ปรึกษาอาวุโสให้ เอ็ม ไอ ซิก กับองค์กรตำรวจสากล ก็คงหนีไม่พ้นคำว่าเจ้าหน้าที่พิเศษอยู่ดี แต่ผมสงสัยว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ เขารู้ว่าภารกิจของ เอ็ม ไอ ซิก ซึ่งหนุ่มใหญ่รุ่นพี่วัยห่างกันนับสิบปีคนนี้ทำอะไร โดยเฉพาะในประเทศแถบนี้รวมทั้งจีนด้วย และภารกิจที่เขากำลังทำอยู่นี้ ชื่อของเดลก็ถูกใส่เข้ามาในนาทีสุดท้าย แต่สิ่งที่เขาสงสัยจริงๆก็คือ คุณจะถามผมว่ามายุ่งอะไรกับคุณชาลี ก็ถามมาตรงๆเถอะ คุณแฮร์ริส เดลหัวเราะออกมาเบาๆอย่างคนที่รู้ทันกัน แล้วถ้าผมถามตรงๆ คุณจะตอบตรงๆหรือเปล่าล่ะ ชายหนุ่มถามแล้วมองไปรอบๆ รอคอยคำตอบ เพราะเขาติดใจที่เดลแอบเข้าไปในบ้านเขา แต่กลับไปเฝ้าดูชาลีอยู่เงียบๆ แต่แล้วก็จากไปอย่างง่ายๆ เมื่อเห็นว่าเขาลงมาพบเธอ ผมตอบคุณแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ว่าแต่คุณได้ข้อมูลเรื่องนั้นมาแล้วใช่ไหม เรื่องนั้นของเดลก็คือการสืบเรื่องเชื้อไวรัสจากพืชท้องถิ่นเอเชีย สายลับรุ่นพี่รู้ว่าชายหนุ่มได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญให้เข้ามาสืบและสกัดกั้นการผลิตให้ทันท่วงที ไม่ทำผิดพลาดเหมือนทีมสายลับอีกทีมที่จีน จนเกิดโรคระบาดร้ายแรงจากไวรัสของสัตว์ลามไปทั่วโลกจนกระทั่งบัดนี้ ข้อมูลลับมากมายหลั่งไหลจากปากของมัทุรสโดยไม่รู้เลยว่ากำลังให้ข้อมูลแก่สปาย และตอนนี้เขาก็กำลังแบ่งปันข้อมูลแก่รุ่นพี่ เมื่อชายหนุ่มเล่าจบ เขาก็พูดต่อไป ผมอาจจะต้องไปสิงคโปร์ ชายหนุ่มสรุปในตอนท้าย เดลพยักหน้ารับรู้ แต่ไม่กี่อึดใจเขาก็เอ่ยขึ้น ให้ผมไปดูให้ก็ได้นะ ผมก็กำลังจะไปสิงคโปร์อยู่พอดี คุณไว้ใจผมได้ อย่าให้ชาลีไปสิงคโปร์ในช่วงนี้ ที่นั่นเสี่ยงติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่ๆมากกว่าที่ไทย เดลเสนอจะช่วยชายหนุ่ม เดเมียนยิ้มออกมาเมื่อได้ยินสปายรุ่นพี่ ผู้ที่ดูจะรู้ไปเสียทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของหญิงสาวที่ชื่อชาลี พูดออกมาเช่นนั้น คุณนึกว่าผมจะชวนคุณชาลีไปด้วยหรอ ผมไปทำงานนะ จะให้คนรักไปด้วยได้ยังไงกัน และผมรู้ดีเรื่องเสี่ยงโควิด เดลหยุดยิ้มทันที ส่ายศีรษะและถอนใจออกมา ก่อนจะพูดกับเดเมียน ผมว่าหนูชาลีคนสวยยังไม่ได้นับคุณให้เป็นถึงขั้นนั้นหรอกนะ ยิ่งวันนี้หนูชาลีเห็นคุณกับคุณหวานเดินสวีทกันท่ามกลางดอกไม้จากจอ ซี ซี ที วี แล้ว คุณงานเข้าเต็มๆ เดเมียนได้ฟังข้อมูลจากเดลแล้วก็อารมณ์เสีย แต่ตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังเข้ามาในโรงเรือน ชาลี ทั้งสองคนพูดออกมาพร้อมกัน โดยไม่ต้องคิดพวกเขารีบวิ่งออกไปด้านนอก และเจอกับอามานและดาวุธกำลังยืนมองไปที่โรงเรือนหนึ่งซึ่งอยู่ติดกัน และอามานก็ร้องบอก คุณชาลีเดินไปทางนั้นพร้อมกับคุณหวาน เห็นว่าจะเดลกับเดเมียนมองหน้ากันนิดหนึ่ง และวิ่งนำดาวุธกับอามานออกไปทางที่เขาเพิ่งชี้มือบอก เมื่อไปถึงโรงเรือน เดเมียนก็กระชากประตูเปิดออกทันที ตอนนั้นด็อกเตอร์โดมก็วิ่งหน้าตาตื่นมาจากที่ไหนสักแห่ง เมื่อเขาก้าวเข้าไปก็เห็นมัทุรสกำลังนั่งร้องไห้อยู่ที่พื้นเปียกแฉะของโรงเรือน มือไม้และชุดสวยเลอะเทอะ ข้างๆเธอมีกระถางดินเผาใบย่อมๆ แตกแบบขาดครึ่ง ดินแห้งแข็งยังค้างอยู่ในส่วนที่เหลือของกระถาง คนที่โดนกระถางใบนี้ตกใส่เท้าคงเจ็บน่าดู คุณพ่อขา คุณพ่อ โอ้ คุณแฮร์ริสคะ หวานเจ็บ ผู้หญิงคนนี้ทำร้ายหวาน เขาเกลียดหวานค่ะ มัทุรสชี้มือไปที่ชาลี แล้วก็ร้องไห้โฮเหมือนใจจะขาด พูดอะไรของคุณ คุณต่างหาก ชาลีเถียง แต่แล้วเสียงก็หายไปเฉยๆ เมื่อเห็นว่าเดเมียนเข้าไปประคองหญิงสาวในชุดลายดอกไม้ให้ยืนขึ้นโดยมีด็อกเตอร์โดมเข้าไปช่วยพร้อมกับจ้องมองมา เตรียมจะเอาเรื่องกับเธอ